ก็สำหรับเทคนิคการแพทย์เนาะอย่างที่น้องๆเคยขอมาพี่ก็พยายามรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างนี้จากเพื่อนพี่อะไรพวกนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าพี่จะขอ base ตามของจุฬาลงกรณ์เป็นหลักแล้วกัน แล้วก็จะเป็นของหลักสูตรของเด็กหกสองซึ่งตอนนี้พี่เขาคือเพิ่งเรียนจบไปแหละกำลังจะเรียนจบแล้วแล้วก็กำลังจะรับปริญญาบัตรละก็สำหรับการเรียนเทคนิคการแพทย์เนี่ยคือตาบอดสีจะสมัครเรียนไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ต้องใช้สีในการจำแนกเชื้อเยอะมากแล้วก็เทคนิคการแพทย์จะเรียนแค่สี่ปีไม่ใช่หกปีเทคนิคการแพทย์จะเรียนแค่สี่ปีเท่านั้นแล้วก็หลักสูตรจะต่างออกไปแต่ละมหาลัยแต่ว่าจะคล้ายๆกันคือปีหนึ่งจะเรียนพวกวิทย์พื้นฐานฟิสิกส์เคมีชีวะแคลคูลัสก็คือเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์แทบทุกตัวแล้วก็พวกวิชาศึกษาทั่วไปคือพูดง่ายๆคือแทบไม่ได้เข้าคณะตัวเองเลยส่วนปีสองเนี่ยถึงจะเริ่มเข้าวิชาเฉพาะของเทคนิคการแพทย์ก็มีกลุ่มใหญ่ก็คือ Micro Hemato Clinic Chemistry Microscopic Immuno แล้วก็วิทยาศาสตร์ธนาคารเลือดก็คือพวกไมโครก็คือแบคทีเรียไวรัสเชื้อต่างๆ เภทั่วไป hemato จะเรียนพวกระบบของเม็ดเลือดแล้วก็ส่องกล้องกันเยอะมาก clinic chem เนี่ยเรียนพวกค่าเคมีต่างๆที่ทุกอย่างที่อยู่ในเลือดเราจะต้องเรียนทั้งหมดเลย Microscopic เนี่ยคือเรียนเกี่ยวกับส่วนสารข้างล่างต่างๆรวมถึงปัสสาวะอุจจาระด้วยแล้วก็วิทยาศาสตร์ธนาคารเลือดก็เรียนพวกเกี่ยวกับเลือดระบบต่างๆการให้รับเลือด molecular เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับพันธุกรรมนี้แบบเทคโนโลยีต่างๆรับเจลแลนเจลดู จี ซิก พี ดี แล้วก็จะมีวิชาที่ต้องเรียนกับคณะอาจารย์คณะอื่นก็คือสถิติเรียนกับบัญชี anato physio patho เรียนกับคณะแพทย์แล้วก็วิชาอื่นที่จะสอนก็จะมีคอมพิวเตอร์กฎหมายการบริหารจัดการห้องแลบ Business Patient Safety ปีสามเทอมสองจะมีเรียนวิชาสัมมนาคือให้เราลองค้นหาข้อมูลและ present วิจัยที่เราค้นหาไปเป็นหนึ่งว่าเราทำเองเป็นการฝึกก่อนทำวิจัยปีจริงตอนปีสี่แล้วก็ปีสามเทอมสองและปีสี่เทอมหนึ่งจะวุ่นวายมากเพราะว่าวิชาเรียนเยอะมากแถมก่อนขึ้นปีสี่ต้องเรียน com med แล้วก็ต้องเลือกอาจารย์แล้วก็เลือกหัวข้อวิจัยซึ่งวุ่นวายมากแล้วก็วุ่นวายพอสมมากพอสมควรสนุกแต่ตอนลงไปพื้นที่แต่ว่าคือที่เหลือคือวุ่นวายมากแล้วก็เครียดมากทั้งตีอาจารย์กับตีกันเองแล้วก็สอบแลบกับเลคเชอร์ช่วงนั้นก็คือวุ่นวายมากค่ะแล้วก็ปีสี่เทอมสองเนี่ยจะไปฝึกงานฝึกประมาณสามเดือนก็เลือกโรงพยาบาลได้แต่ถ้าคนเลือกที่เดียวกันเกินเกินจะต้องเป็นตกลงกันเองว่าใครจะไปที่ไหน ก็เพิ่งเรียนจบก็มันเรียนสนุกมากเหมือนกันแหละแต่ว่าได้ส่องกล้องได้ดูผลวิเคราะห์ผลนี้แต่ว่าก็ถือว่าเรียนหนักเหมือนกันแล้วก็จนกระทั่งนักศึกษาก็คือขอกันเลยว่าขอให้เพิ่มเป็นห้าปีได้ไหมมันจะได้ไม่หนักแล้วก็ไม่อัดเกินไป ก็อาจารย์น่ารักมากในของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนาะก็นั่นแหละก็จะเป็นของอาจารย์ตรงนี้แล้วก็เรียนจบเนี่ยเส้นทางสายเนี้ยคนหลายคนเลือกที่จะไปเรียนต่อทำงานในโรงพยาบาลไม่ว่าจะโรงพยาบาลหรือเอกชนก็ตามแต่หรือไปเป็นเซลล์ขายผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ถ้าทำงานในโรงพยาบาลก็จะเป็นจะต้องสอบใบประกอบแต่ว่าเอาจริงอ่ะถ้าทุกคนทุกคนเลยแหละก็คือที่เรียนจบป.ตรีเนี่ยถึงจะไม่ได้ทำงานโรงพยาบาลก็จะสอบเก็บไว้อยู่ดีแหละเพียงแต่ว่าจะหยิบมาเพื่อเอาประกอบวิชาชีพมาใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองแต่ทุกคนก็คือสอบหมดก็คือนั่นแหละก็คือเทคนิคการแพทย์ของพี่ที่รวมกันเนาะก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ